สายรักสายเลือด ตอนที่1เมคิน พระเอกของเรา เปิดฉากที่พับแห่งหนึ่ง เมคินมาขอให้ชายวัยดูมีอายุ ให้เซ็นขายที่ดินให้กับเขา เหมือนชายคนนี้ก็แอบกลัวพระเอกและตกลงเซ็น มนมีนานางเอกของเราก็เป็นนักร้องอยู่ที่ผับนี้ เมคินเห็นแบบนี้ก็จ้องตาไม่กระพริบ เพราะเธอเสียงใสและสวยมาก ก่อนที่จะมีคนร้ายยิงใส่เมคิน ตัดมาที่งานรวมตัวตระกูลเหมรัตสิริ เจ้าของธุรกิจไทยจีนจะเป็นวันประกาศประธานคนใหม่ เพราะบริษัทกำลังขาดความเชื่อมั่น จึงต้องหาบุคคลที่มีความสามารถมาทำหน้าที่แทน บรรยากาศเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด ดูเหมือนปรเมศลูกชายของเจ้าสัวจะออกตัวอยากได้ตำแหน่งนั้นสุดๆ แต่ก็มีคู่เอกเข็งอย่าง ปรินหลายชายคนเล็กที่มาพร้อมความสามารถเป็นที่น่าสนใจ ลูกชายของปรเมศไม่ได้มาด้วย ขนาดเป็นพ่อยังไม่รู้ลูกอยู่ไหน มีคนแจ้งข่าวร้ายว่าคุณใหญ่ถูกยิงก็คือพระเอกของเรานั่นเอง เมคินตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองถูกรักษาตัวที่บ้านมนมีนา เพราะพี่ชายของเธอเป็นหมอ ตัดมาที่งานประชุมก็ต้องล่มไป อยู่พระเอกของเราก็กลับมาทันการประชุมพอดี เหมือนเจ้าสัวจะตั้งใจจะให้เมคินเป็นประธานคนต่อไป กล่าวชื่นชมเมคินที่สามารถทำให้คนขายที่ดินมาได้ ต่างจากปรเมศถึงจะสร้างรายได้ ชื่อเสียงให้วงตระกูลแต่กลับไม่ได้รับการชื่นชม งานนี้ปรินไม่ยอมแน่ๆแถมโดนเจ้าสัวสั่งให้เมคิน ยุ่งเกี่ยวกับงานของปรินอีก อาภาพัฒน์แม่ของเธอพร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกชายของเธอได้ขึ้นเป็นประธาน ถึงจะต้องฆ่าใครก็ยอม เมคินบังเอิญมีปากเสียงกับพ่อและบอกว่าถ้าเขาได้เป็นประธานบริษัทแล้ว คนที่ไม่ทำงานก็ไม่สมควรได้อะไร เพราะทุกคนรู้ปรเมศนั้นวันเอาแต่ดื่ม เที่ยวนารีไม่ทำการทำงานไม่ได้เรื่อง ได้ราวและจะขออะไรจากเขาอีก เมคินดูจะไม่สนิทกับพ่อมากเลยนะ เพราะมีปมที่พ่อพาเมียน้อยเข้าบ้าน และพ่อดูจะรักเมียน้อยมากกว่าเขาเสียอีก เจ้าสัวเรียกเมคินมาคุย และเชื่อใจว่าจะดูแลบริษัทต่อได้ แต่เจ้าสัวไม่ยกตำแหน่งให้ เพราะเมคินไม่มีสายเลือดในตระกูล เมคินได้รู้ความจริงว่าแม่ของเธอท้องก่อนแต่งงาน กว่าจะรู้ความจริงทุกอย่างก็ดำเนินไปเรียบร้อย สิ่งที่เมคินวาดฝัน ดับลงในวันพรุ่งนี้เจ้าสัวจะแต่งตั้งให้ปอริน เมคินโกรธจัดเพราะที่ผ่านมาเขาทำเพื่อวงตระกูลมาโดยตลอด ต้องทนทำงานเสี่ยงตาย ที่ผ่านมาก็แค่หลอกใช้เขา เพราะตระกูลนี้ไม่มีใครพึ่งพาได้ เช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าสัวตายแล้ว โดนฆ่าฝีมือใคร จบไปแล้วกับตอนที่1สนุกกันไหม